I've got everything you need.
พี่แทนลงคนเดียว ยี่สิบเก้าคิวฟีฟ่ากูไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูขับรถไปหาแทนเลยเฮียเอาเพย์สี่ไปตั้งเล่นฟีฟ่ากันไอสัตว์ ไอแทนมันแนวนี้อยู่แล้ว
All right, let's do this.
ไอแทนมันแนวนี้อยู่แล้วครับ
It'll be fun.
ผม
If not, well, you know, we all make bad choices. You live, you learn.
นี่มันทีมอีสปอร์ตนะเว้ยเอ้ยบอสเอ ว่างป่ะ
<laughs>
เอว่างป่ะเกมเนี้ย
ไอ้โบ๊ท
ว่างพี่ว่าง
ไอ้โบ๊ทมึงไปคุยกับเจมส์กับไอ้ก๊อฟดิ
เอเอหนูลี่เหรอ
บอกว่า ไม่จะทำเอเอ Rebirth Nuuly อ่ะแล้วเอาแล้วเข้าวันเดียวมึงต้องได้ได้เสื้อเปล่าเนี่ย
Master of the jump.
ได้เสื้อเปล่า
<laughs> ได้พี่ได้ได้
เออถ้าเข้าได้เสื้อปุ๊บกูออกเลยนะ
Maybe we don't. I'm fine with whatever.
โอ้โหพี่เข้ามาเอาเสื้อแล้วออก
<laughs>
เดี๋ยวผมเอาให้ก็ได้พี่ไม่ต้องเข้าก็ได้
บ้านบ้านมึงขาดเหรอไอ้เฮียรี่ไอ้สัตว์ไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรอ
This is the best part.
เออ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เรียกกันนะ
แยกเลยแยกเลยเดี๋ยวกูลงกลาง
มีอะไรก็เรียกแล้วกัน
แต่กูน่าจะตายก่อนอะก่อนที่จะเรียกมึงอะ โอ้ยไอ้ลี่ถามตี้ว่ะตรงกูโคตรเยอะเลย
มีอะไรก็เรียกมีสองสองคำเต้สองคำเต้
แม่
Throwing thermite grenade.
เฮ้ยข้างหน้าเรา น็อกหนึ่งพี่
สวย
ไป
ข้างหน้ามึง
คุยอะไรสัตว์
Re-
พ่อไม่สอน น็อกสองพี่ข้างหลังสอนผม
หลังหลัง ตาย มีอีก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 ระวัง
Reloading. Downed an enemy.
เกมเป็นเกมยิงมาตรงมาต่อยอะไรเฮ้ย
ไม่พ้น
เฮ้ยเป็นคนยิงผมพี่
ไอ้เคียลูกหมดกูลูกหมดกูลูกหมดกูลูกหมด
ตีใหม่มา
มึงเอาตัวรอดเลย ไอ้เล่
ออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
คุยอะไรเนี่ยแล้วบอกโซโล่ไอ้สัตว์
You got bam.
ปั๊มยาอยู่
เออเออไอ้เล่เหี้ยลูกกูไม่มีโซโล่ไม่มีสัตว์
แข็งใจไว้พี่ผมปั๊มยาเสร็จเดี๋ยวแม่งโดนผม
มาเดี๋ยวไหนอะ
อยู่หลังกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไหนอะ เห็นแล้ว
ได้แล้วไอ้สัตว์ได้ปืนแล้ว
เจอแล้วข้างหน้าผมวิ่งอยู่
ลงมาสองตัว
ข้างในนี้พี่
เจอยาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
ขวาตัวหนึ่ง
อุ้ย
ช่วยเปิ้ลก่อน
เจ็ดแม
เปิ้ล่เปิ้ลเปิ้ลกันกัน
ในนี้ตัวหนึ่งพี่ กำลังจะซ้ำผมมาแล้วพี่ข้างหน้าน่ะเอาดิเจอพี่กูดิมาดิ
มีตัวหนึ่งฝั่งนู้น
ตรงนี้ตรงนี้ แถวกูเนี่ย
Got one here.
เก็บยาก่อน
Reloading. Reloading. Reloading.
พี่เอ็กคนเดียวแล้วพี่ปั๊มยา เฮ้ย
เขียนลูกหมดลูกหมด ลูกหมดไอ้สัตว์
Say goodbye to that squad.
เอ็กก็มาละ
ตายแล้ว
ที่ไหนอะ
Reloading.
หมดแล้ว
ตายหมดแล้วพี่เอ็ดยิงหมดแล้ว
Gotta patch myself up.
Need to recharge my shields.
บอสเอาปืนไอ้นี่ป่ะ ไอ
ปืนอะไรพี่
ไอปืนสั้นหกนัดอ่ะ
ไอ้วิงแมนอ๋อมีแล้วพี่
อ่า อะไรวะ เอส เค
วู้
ตาหมีวางไว้ข้างบนอะมองเห็นง่าย
ไปต่อไป
ๆซื้อมาที่ไหนวะ
ฝั่งนู้น
หืม กูต้องขี้ ไปขี้เลย
เข้าวงกันดีกว่า
วันนี้น่าจะได้เล่นไหมน่าจะได้นะคิดว่านะไม่รู้ว่ะ อะไรนะ เล่นไก่โบ๊ทไก่ลี่
วิงแมนแม่งแรง แรงจริง
ต้องให้
แล้ววิ่งแซบไปพี่
โบ๊ท เออเรื่องของมึง
ใช่ใช่เอสมึงพูดถูกแล้วล่ะเรื่องของมึง
ไม่ใช่เมียกูนี่สัตว์
<laughs>
เมียกูบอกว่าใครถามไอ้เหี้ย ต้อง อา สามร้อยหนึ่งไวสัตว์ ของเด็ดจริง
ไม่ชอบอะไอ้เนี่ย
ไม่โดนยังไม่โดน nerf อะ อ่ะมึงเล่นปืนไฟฟ้าเหรอ
ไอ้กูเล่นปืน
เอ้ยข้างหน้าพี่ข้างหน้า
ไอ้สี่สิบห้านัดปะ
อ่าอ่าปืนอีกอันหนึ่งอ่ะปืน เอ็ม หกร้อย
แอดทำ map อยู่ไอ้ไดรี่ก็ไปเล่นด้วยอาม่า
ให้ดูปืนหกร้อย ยอด ไอ้ว่าไอ้แมคเคนซี่รีบไอ้ดัปเปอร์มึงรีบกว่ามันอีกไอ้สัตว์
Sending out my decoy.
หิวไอ้เหี้ย ช่วงนี้หิว
คิวก็แย่งคิวแย่งคิวไอ้สัตว์
เฮ้ยข้างหน้าควันเลยพี่ยิงกันอยู่บ้านนี้
รีช่วยด้วย แต่นั้นเนี่ย เนี่ยแต่นั้นข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
กลาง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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว เรา stealth ไปใกล้ๆก่อนก็ได้นะ
ไอ้นี่เอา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 ได้เลย
เดี๋ยวกูเอาตัวขวาให้เดี๋ยวกูเอาตัวขวาให้
น้องหนึ่ง
เฮ้ย
ข้างบนข้างบนอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยในบ้านนี้มีพี่ลี่ในบ้านผมมีในบ้านผมมี
ข้างบนบ้าน เองเอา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 เดี๋ยวพี่ดันข้างบนก่อน
คนเดียวเลยบอสกูเก็บของก่อน คนเดียวไปเลย
หายไปไหนแล้ววะ นู่นนู่นนู่นซ้ายซ้ายตีใหม่พี่สามตัวกำลังมา
Let's relocate here.
ไปเลยไปเลยบอสจริงไหม
Faking them out with a decoy.
สามตัวพี่เอส
มีสไนด์ด้วย
แม่งยิงกดผมใหญ่เลยวะ
บอสมันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะมันไม่มีเกาะ
โอเคพี่ในบ้านไม่มีเกาะใช่ปะ
ไม่ข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะไอตัวที่มันยิงมืออ่ะ
ข้างล่างมีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้มันฉีก
โอเค
แล้วก็ข้างบนสอง
ตัวพี่ตัวหนึ่ง
ผมอ้อมอยู่พี่เอส
Reloading.
ข้างบนพี่ขึ้นข้างบนไปละ
เจ็บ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 หนักเลยนั่นอ่ะ
กำลังมาช่วยกำลังมาช่วย
ข้างล่าง อุ้ยข้างล่างมาลูกซองหวยเอ้ยสองตัวพี่ อยู่ตรงบันไดพี่ตรงผมเลย หลังประตูหลังประตูหลังประตู reload อยู่
ลูกสองเข้าใกล้ไม่ได้
พี่ลี่เข้ามาซ้ายเลยพี่หลังประตูมันยิงผมอยู่ นี่ไงสัตว์
ลูกสองให้กูไอ้สัตว์
เราไม่พักเลยกู ไอ้เฮียลูกซองแม่งแรงชิบหาย
Reloading.
พวกพี่ก็เหนื่อยหน่อยนะ
ไอ้สัตว์ ลมไม่พักเลย
เหนื่อยดึงผมนี่แหละ
เหี้ย
เหนื่อยยิงเหนื่อยยิงเมื่อไหร่เหนื่อยดึงผมนั่นแหละ
ข้างบนยังเหลือตัวนึงอ่ะ
ตรงไหนอยู่ไหนตรงไหน
ข้างบนอ่ะพี่กูมาช่วยก่อน ข้าง บน
Let's go this way.
แต่ข้างบนนี่แหละไอ้ เหี้ย
Taking a knee. Patching up.
แถวเนี้ยมันวิ่งไปทางนู้นอ่ะ
Might be something good this way.
จะกูจัด เว
Taking a med kit. One sec.
You got bamboozled.
มีคนชุบปะวะ
พรุ่งนี้ตื่นมาจะมีดอกไม้ไหม คือตังกูติดตัวนะไว้เล่ กูไปแคะมาจากเกะรถอ่ะมึงลองคิดดูเด
เหมือนกูอะกู
มีอยู่ยี่สิบห้าบาทอ่ะไอสัตว์
กูมีแต่เหรียญอะ
กูจะเอาตังค์ไหนไปซื้อดอกไม้ให้เมียวะ
<laughs>
เงินเดือนทั้งเดือนก็อยู่เออเงินเดือนทั้งอยู่ก็อยู่ที่มึงไอสัตว์
ไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก ไอ้ดอก เอาบินไปเลยก็ได้
ไม่มีลูกซองนะเพื่อนไอ้มีอยู่นี่หว่า
เฮ้ยซ้ายมี
เออเดี๋ยวกระโดดขึ้นบอลลูนมา
เดี๋ยวบินโดดไป
เอาไหนก่อนคนละตึก
ซ้ายก่อน
เออ
ข้างบนเลย เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมสวยผมสวยผมสวย
โหไอสัตว์แม่งยิงชิบหายโอ้ยเฮียกิตตี้เนี่ย
ออกก่อนออกก่อนออกไกลก่อนลบกันลบกันไกลกันลบไกลกัน
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
อยู่ข้างล่างพี่
เหี้ยไม่มียาว่ะ
ก่อแตกนะพี่พี่ลี่ เจ็บนัดเดียวตายหลังหิน เจ็บ
เฮียแม่ง teleport ระวัง
หลังหิน ข้างบนข้างบนพี่
เชี่ยมันขึ้นมาโคตรไวเลย
อะไรมึงอะไรมึง
สวย
เฮ้ยมาแล้วพี่ ก่อแตกก่อแตก พี่ลี่
ไหนวะ
ตรงผมพี่
สโมกเคียอะไรเยอะแยะเฮ้ยอยู่หลังมึงแบ็ค
ต่อยแม่ง กูต่อยมึงไอ้สัตว์เป็นคุยอะไร
ไป
Squad down.
ตายพี่ตายหมดแล้ว
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยเยอะแยะเนี่ย
ลูกซองทองว่ะผมเพิ่ง
Looks like you've been hitting the range.
ผมไม่เคยเล่นเลยลูกซองนะ
Kill leader. Nice.
เหี้ยทำไมตรงนี้มันตายกันเยอะจังวะ
มีเกาะไหมใครมีเกาะหรืออย่าอย่าเหลือมาวะ ไม่เหลือเลยว่ะ
ไม่มีเลยว่ะมีแต่เกาะกากๆไงไอ้เหี้ย
นี่ก็ไม่ให้เกาะเกาะเพิ่มเกาะมีปะวะ
เริ่มก่อเอาผมมาก็ได้พี่ปีนี้ผมมีสองอันนะ
เอาไปอีกอันหนึ่ง
อ่า ดรอปไปละข้างๆกล่องทอง
เชียร์คนอื่นเขามีเกาะฟ้ากันหมดแล้วไอ้สัตว์
Recharging my shields.
ไม่มีเหี้ยเลย
พี่เลิกเล่นก็ตีหนึ่งแล้วมีเวลานอนกับเมียไหม <laughs> เมียกูนอนตีห้าครับผม
ไปต่อกัน คน
เมียกูนอนตีห้า
เดิน ประดา
เฮ้ย
ไปยิงทางซ้ายอ่ะ
อะไร พวกมันพวกมัน
ไหนวะ
ช่วงนี้ดู The Walking Dead จบแล้วอ่ะซีซั่นเก้าไม่มีอะไรดูแล้วอ่ะ
นี่ดู The Last Kingdom เนี่ย มันอยู่ ใน Netflix อ่ะใน Netflix อ่ะ
อะไรวะ อ๋อดูแล้วดูจบ แล้ว
The Last Kingdom นะ
The Last เหรอ เคยดู
The Last ไม่ได้ไม่ใช่ Kingdom มันหนีผีนะ
อ๋อ
มันอยู่
เอาเกาะฟ้าไหมกูเจอแล้ว
Got one spotted.
เกาะฟ้ามาไอ้สัตว์กูจะเอาเกาะฟ้า
ข้างบนเอส
เสร็จละ
Opening fire.
จะตายแล้วเอสโลมากโลมาก ก่อหมดก่อหมดก่อหมด
And there's
เอาไว้หมดไว้
Boom! Whole squad down.
บรูม
Not bad, shooter.
จ้ากูได้เกาะฟ้าแล้ว
One sec, healing up.
ข้างในนี้มีตี้หนึ่งพี่
จัดไปหัวคนเดียวเลยเดี๋ยวพี่ยืนดู
กำลังยิงกันอยู่ มาดีกว่าพี่เอาชัวร์
<laughs>
ผมล้มไปสองแล้วพี่
เออ
เลยไปรอบไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวก็ชิน
พี่มันบวกนอกวงวะ
เอาเลยงัดเลย
ไปลงมาวู้
forty-five seconds. Ring's not too far. I'm okay with that.
ฝั่งโน้นพี่
Hostile spotted.
อ๋อมันยิงนอกวงนี่หว่าอ๋อที่เดิมป่าวะที่เรายิงกันในกี้เนี่ยป่ะ
นี่นี่นี่ สองตัว
Hostile spotted.
เป็นเก็บของเหลือตี้เดียว
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
รอรอรอพวกพี่มา
Ring ain't far.
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Half of one.
ข้างล่างเลยพี่อ่ะ
เอาเลย
Reloading.
Reloading. Shots fired, and they're hitting me.
ขวา ขวาตัว
ไอ้นี่ลูกซองไอ้เหี้ย
พี่ซ้าย
เจ็บหมดเจ็บหมดเจ็บหมด
Reloading.
Airstrike.
All right, enemy down.
ระเบิดใคร
เบิดมัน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 ของมันพี่
ระเบิดมัน อีกตัวหนึ่ง เพื่อน
Heads up. Dropping the pain.
หาไม่เจอ
Switching tunnel.
Watch an airstrike.
โอ้ยโอ้ยโดนระเบิด
หนืดเลยเฮีย
Give me a sec. Recharging shield.
ข้างบนมาดูดิ
ไม่รู้ว่า
Reloading.
ในบ้าน
เอ็กข้างบน
Enemy killed. I took
สวย
สวย
Reloading.
วงออกแล้วพี่ต้องไปแล้ว
Reloading.
Say goodbye to that squad.
มันมีกล่องม่วงตัวหนึ่งอ่ะ
Nice work.
เจอละเจอละ เรื่องนี้ขอให้บอกพี่
ได้หัวม่วงมาวะ
Need to recharge my shields. Care package coming in.
อ่าสามศูนย์หนึ่งไว้
นี่แหละโอพี
ปืนเดียบปืนเดียบ
สัตว์เลยพี่บอกให้
ใช่ ผมเล่นอยู่ปืนเดียวแหละ
ไปเละมองมาแล้ว
เออ
เราไปทางไหนพี่ทางนี้ปะ
ขึ้นบอลลูนตรงนี้
เอา
ทางเดิม
Bad guy over there.
มึงถ้ามึงชวนไอ้ลี่เล่นรัดได้วันนี้เดี๋ยวกูไปเล่นด้วย เนี่ยมึงชวนไอ้โบ๊ทไปด้วยนะ
โหรัดผมไม่ได้เล่นนานมากอ่ะ
<laughs>
มันไม่มีอะไรน่าค้นหาแล้วมึงยังดูอีกเหรอวะ
เออ
ก็อย่างว่ามึงตามเกมอะ
ได้ เนี่ยทีมแข่งเลยนะเว้ยเนี่ย
Healing up. Eyes are open though. Taking a knee. Patching up.
ไปข้างหน้าเลยเว้ย ปึ้งปึ้ง อะไรสิบสามเหรียญวะมีคนโดเนทมาเหรอ เฮ้ยขอบคุณไอ้เหี้ยพี่อินฟินิตี้สิบห้าเหรียญลืมอ่าน
พี่ผมก็อยากผมก็อยากเติมเหมือนกันอ่ะผมก็อยากเติมเหมือนกันอ่ะ
ขอบคุณครับพี่พิตี้ สิบห้าเหรียญพี่พี่ไปร้านน้าแจ่มมาแล้วอยู่ใกล้บ้านผมเลยว่ะผมไปเคลือบแก้เคลือบเคลือบแก้วมาแล้วนะพี่
ดูดิ
เดี๋ยวแต่รถพี่อ่ะตอนเนี้ย
ดู ดูดิพี่ผมก็อยากเติมเหมือนกันนะพี่อยากเติมอ่ะ
ขอบคุณครับพี่ซิตี้ลืมไม่ได้อ่านเลยตะกี้มันบวกกันโน่นเนี่ยโน่นเนี่ย
เอสเห็นเห็นว่าเพราะอะไรนะ
นั่นไง
Enemy
ปิ้วปิ้ว
Patching myself up.
Downed another.
หมด
Reloading. Only one squad left.
มาทีหลังดังกว่าไอสัตว์
Whole unit K I A.
<laughs> ยิงแป๊บเดียวไม่ต้อง
Damn, I'm good.
เจาะเกาะเลยกู
Reloading.
พี่กูละมึงกูเจาะให้หมดแล้ว
Reloading.
กูยิงประมาณสิบนัดอะได้สองตัวเมื่อกี้
กระสุนเจาะเกาะไอ้เหี้ยกระสุนเจาะเกาะ
ขอบคุณครับพี่นี่เดี๋ยวผมเติมครับพี่ให้ผมเติมใช่ไหม ไม่ใช่ให้ผมเก็บตังค์ให้เมียใช่ปะ เก่งงั้นผมเติมนะพี่นะ จะเอามีดให้ดู
เหลือตี้เดียวพี่
ข้างหน้า
หาดีกว่า
เกมนี้มันมีมีดด้วยเหรอวะ
เมีย
มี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 
พี่แว่นก็ได้
หายากสัตว์เลยอะ
โคตรโคตรเฟี้ยวอะ
มา พี่แว่นเปิดห้าห้าร้อยกล่องอ่ะ มึงลอง
ห้าร้อยเลย
เออห้าร้อยกล่องอ่ะกี่หมื่นไม่รู้อ่ะ
แต่มันดีนะพี่แบบว่าเปิดกล่องมันไม่ได้ของซ้ำอะ
เออ
มันเปิดไปเรื่อยจนกว่าจะได้ของทุกอย่างในเกมอะ
โอ้ยเฮียมันก็เยอะนะพี่ว่า
เยอะเยอะเยอะ
อยู่ในนี้เปล่าวะ
Bad guy over there.
อ่าใช่มั้ง
กูมาดูตรงนี้ น่าจะไม่อยู่นะ
กูดูกูดูในเมืองเนี่ย
ว่าในเมืองอ่ะมีข้างบนนั้นแหละ เดี๋ยวดูก่อนมีเพียงพอเท่าไหร่ เติมหมดอะฮะ
ใครมาสร้าง warp ตรงนี้วะ warp มันอยู่
พวกมันอะเด
มันเด
เออ warp มันอยู่ได้แป๊บเดียวไม่ใช่หรอไอ้เหี้ยมัน
ให้มันเพิ่งสร้างอะเด
ใช่
เนี่ยมันเพิ่งสร้างตรงนี้พี่
เอาเด
Let's check out this area.
ตามละ
พี่บอย เอ็ม เค บอยบอยห้าร้อยกล่องเหรอ บอยมิโนรุอะนะ เท่าไหร่วะบอยมันได้ไหมได้มีดไหมห้าร้อยกล่องมันต้องได้เดถ้าจำไม่ผิดอะ มีดอะ
warp หายไปแล้วพี่เมื่อกี้มัน warp อยู่เงี้ย
Let's reposition here.
มันไปข้างหน้าข้างหน้าผมแน่เลย
เกมนี้ไม่ได้เกมซ่อนแอบนะไอสัตว์
อะไรกล่องกี่บาทวะนั่นน่ะ
หมื่นห้า
Good, we're inside.
ดีสบายอยู่แล้วหมื่นห้า ได้เหรอได้ใช่ไหม
Care package touching down. They usually carry rare platforms.
อ๋อห้าร้อยกล่องนี่คือ ฟันธงใช่ปะล่ะว่าได้
สัตว์มันไม่ใช่เกมซ่อนแอบนะเว้ย
ใครเป็นผีวะเล่
เจอคนตอแหลไร้สัตว์
พี่เล่กินเลือด
เลือดเลือดเมนนะ
<laughs>
ไอ้สัตว์
ที่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ผมว่ามันเหลือเศษปะวะ
อืม
ไม่น่าครบสามอ่ะมันไม่เจอเลย
ใช่
จะเสร็จอาจจะหนึ่ง หรืออาจจะเหลือหนึ่งปะ
Inside the ring.
อุ้ย
ไอ้ควายไอ้เหี้ยโดน airdrop ทิ่มหน้าตายสัตว์
Got the banner. Time to get a beacon.
โง่จริงเหรอไอ้เล่เฮีย ไอ้เล่คำเฮียอะไรเนี่ยคิดอะไรอยู่วะไอ้สัตว์
กูไม่รู้มัน กูไม่รู้มันทิ่มตายไอ้สัตว์
ผมว่ามันอยู่ข้างในนี้แหละ
เมื่อก่อนน่ะทิ่มไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ไอ้เฮียทิ่มตายไอ้สัตว์ แต่กูก็ไม่เคยโดนทิ่มไอ้เฮียโดนมีแต่มึงเนี่ยโดนทิ่มไอ้สัตว์
พี่ลีกู
กูก็ไม่เคยโดนทิ่มไอ้สัตว์ดูดูเลเวลกูกูยังไม่เคยโดนทิ่มสักครั้งเลยเนี่ย
มีแต่พี่ไปทิมเขา
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เว้ยแอดดอปไอ้สัตว์
เลย drop ทิ่มตายวันหนูรี่ไอ้สัตว์
This time will be different. Check out this area.
อยู่ในนั้นแหละมั้ง ผมบินหาละ
ดับทิ่มตาย
บอลลูนนั่น
อยู่แถวนี้แหละไอ้เหี้ยหายไปไหนไม่ได้หรอก เว้ยมึงแจกไปถึงไหนเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย ออกมาสักทีสิซาร่า
เข้ามาเช็คในนี้ก่อน
ไม่อายครับไอ้เหี้ย
ไม่อายก็เฮียไรสัตว์ ตายเลยอ่ะคือตายเลยอ่ะไม่มีไม่มีแบบสลบนะไอสัตว์คือตายเลยอ่ะตะกี้เนี่ย ตายห่าเลยอ่ะ
เหี้ยเป็นเป็นกรกรณีไงกรณีศึกษา มึงอยู่ไหนวะ ว่ามันเหลือตัวเดียวแน่นอนอ่ะดูท่าเนี่ย
ที่เข้าไปหามาข้างในยังไงพวกในเมือง อ่ะ
Check out this area.
เข้าไปแล้วกูเดินเนื้อหานี่นะ
เป็นพุ่มหญ้านี่ปะวะพุ่มต้นไม้นะข้างนอกเนี่ย เหี้ยเริ่มโมโหแล้ว
จะนะ
ไอ้สัตว์
น้องหนึ่ง
กี่ตัววะ
สามตัว
โอ้โหไอ้เหี้ยสามตัวมึงแอบขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้สัตว์ยอมใจแม่งจริงเลย
เอาให้หมดพี่เอาให้หมด
หมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้วเจ็บมาก
Reloading.
เกาะทองหมดเลยเนี่ย ไอ้เหี้ย มันจะตายหมดแล้วเกาะหมด
Need to recharge my shields.
ตาย
ไอ้สัตว์
Winner has been appointed.
แม่งแอบกันสามตัวไอ้เหี้ยไม่มีเศษด้วย เศษไม่มี เลย
You are the Apex Champions.